สาธิตการใช้งานตัวแป้นสวิตช์ไร้สายนะครับ วิธีการใช้งานตัวนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สอง ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือการจูนรหัสก่อน ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ยคือการจูนสัญญาณรีโมทเนี่ยเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการจูนรหัสกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยให้ทำการกดที่ปุ่ม enter นะครับค้างเอาไว้ ห้า วินาที จากนั้นเนี่ยไฟมันจะกระพริบ ห้า ครั้งนะครับ อ่ะ กระพริบ ห้า ครั้งแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดการตั้งรหัสนะครับ อันดับแรกให้เรากดเลขหก หก ครั้งเข้าไปก่อน อันเนี้ยจะเป็นค่าโรงงาน ถ้ากดถูกไฟจะกระพริบ สาม ครั้งแบบเมื่อกี้ จากนั้นให้ตั้งรหัสที่เราต้องการจะตั้งนะครับ ผมจะลองตั้งเป็น หนึ่ง หก ตัว อ่า ไฟกระพริบ สาม ครั้ง จากนั้นให้ทำอีกรอบหนึ่งครับ โอเค ไฟจะกระพริบ สาม ครั้งรอบที่สองนะครับ จากนั้นให้กด Escape ออกไปแบบนี้ แล้วก็ลองใช้งานดู วิธีการใช้งานก็คือกด Enter หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็กดรหัสที่เรา ตั้งเมื่อกี้เข้าไปใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไฟกระพริบ สาม ครั้งแปลว่าเราตั้งรหัส เราใส่รหัสถูกต้องนะครับ ปุ่ม สาม อันด้านบนเนี่ยมันจะใช้งานได้ หลังจากที่เพื่อนๆได้ตัวแป้นไปเนี่ย ในขั้นตอนแรกมันจะยังไม่สามารถสั่งการตัวแผงวงจรได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าอันนี้ผมทำการ Copy สัญญาณรีโมทเอาไว้แล้ว มันก็เลยใช้งานได้ เพื่อเป็นการสาธิตนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการล้างค่าสัญญาณรีโมทออกให้ดูนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกรหัสเข้ามาก่อน ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ใส่รหัสนะครับ สังเกตนะครับ ผมจะไม่สามารถควบคุมตัวบอร์ดได้เลย เพราะว่ายังไม่ได้ใส่รหัสเข้ามา หรือว่าถ้าใส่รหัสผิดนะครับ อ่ะ ผมกดเลขสาม หกครั้ง อ่ะ มันก็จะไม่สามารถใช้ได้เพราะเรากดรหัสผิด เดี๋ยวเรามาลองตั้งค่าสัญญาณตัวรีโมทกันนะครับ อันดับแรกให้ทำการล้างค่าก่อนโดยการกดปุ่มบนกับล่างพร้อมกัน แบบนี้ ไฟมันจะกระพริบถี่แบบนี้นะครับ จากนั้นปล่อย ทีเนี้ยแต่ละปุ่มอ่ะพอกดเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าไฟมันกระพริบแค่ครั้งเดียว อันนี้คืออยู่ในสถานะพร้อมจูนสัญญาณแล้ว ให้เอารีโมทมาใกล้ๆนะครับ แล้วก็กดปุ่มบนแป้นนะครับ กดปุ่มเดียวกันบนรีโมท ค้างเอาไว้แบบนี้ ไฟมันจะกระพริบนะครับ ให้กดแช่ไว้ประมาณสักห้าวินาทีในแต่ละปุ่มนะครับ อ่ะ ถัดมาปุ่มหยุดนะครับ ทำเหมือนกัน ค้างไว้สักประมาณห้าวินาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเร็วเกินบางทีมันจะ Copy สัญญาณไม่ติด สุดท้ายนะครับ ปุ่มเปิดนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้เรา Copy สัญญาณทุกปุ่มเรียบร้อย ลองดูนะครับ เนี่ย ตัวแป้นเนี่ยสามารถใช้ควบคุมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับ หลังจากที่เรา Copy สัญญาณเสร็จปุ๊บ เราก็กด Escape ได้เลย Escape ก็คือออกจาก ออกจากการใช้งานรีโมทเมื่อกี้ คราวนี้ก็เวลาใครจะเข้ามาใช้งาน ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีรหัสนะครับ เขาจะไม่สามารถเปิดประตูเข้าบ้านเราได้เลยนะครับ เราเองที่รู้รหัสก็กดรหัสก่อน นะครับ จากนั้นก็หลังจากมันกระพริบ สาม ทีก็สามารถกดปุ่มควบคุมได้เลย ควบคุมเสร็จแล้วก็กด escape ออกอ่าประมาณนี้ครับ ถ้าหากว่าต้องการจะตั้งรหัสใหม่ก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยก็คือกด enter ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที ไฟจะกระพริบ ห้า ครั้ง แล้วก็เริ่มตั้งสัญญาณใหม่ เริ่มตั้งรหัสใหม่ ครั้งนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากรหัสโรงงานก็เป็นรหัสที่เพื่อนๆตั้งไว้ล่าสุดนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยก็เป็นการเลือกรหัสใหม่อ่าลองทำกันดูครับ